ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับเจ๊เป็ก Pekky the Angel นะคะ แล้วสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะไม่ร่ำไรและลีลานะคะ เราจะมาทดสอบรองพื้น 2 ตัวนี้นะ ก็คือ SHU UEMURA ที่ออกมาใหม่และ Laura Mercier ที่ออกมาใหม่ ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วทั้ง 2 ตัวแล้วทุกคนก็ถามว่าตัวไหนดีกว่ากันคะเจ๊บอกเลยว่าดีทั้ง 2 ตัว แต่ว่าตัวไหนดีกว่ากันดีในแง่ไหนที่ดีกว่ากันไม่เคยที่จะใช้ 2 ตัวพร้อมกันจริง ๆ แล้ววันนี้ละค่ะ วันนี้ละค่ะ เราจะมาใช้ทั้ง 2 ตัวพร้อมกัน หน้าซ้ายข้างหนึ่งหน้าขวาอีกข้างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะคะว่าระหว่างวันจะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งแรกที่จะให้ดูนะคะก็คือเนื้อ texture ของเขานะคะ ซึ่งอันนี้คือลอล่าและอันนี้คือชู จะเห็นว่าชูเนี่ยเนื้อค่อนข้างเหลวกว่าเพราะพอพลิกมือแล้วเนี่ยไหลเลย ส่วนลอล่าก็จะคงตัวกว่านะคะ ทีนี้ในเรื่องของการ blend ลอล่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะลื่นมือแบบลื่นมากๆอะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ในขณะที่ชูนะคะ ถามว่าลื่นไหมก็ลื่นแต่ความรู้สึกของเจ๊เนี่ยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันยังมีความรู้สึกเป็นเนื้ออยู่จับเราได้เนื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ลื่นแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเท่าลอล่าอันนี้คือแค่ความรู้สึกนะ แต่ทั้งสองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเกลี่ยง่ายพอกันในเรื่องของความปกปิดเนี่ยพูดยากเพราะว่ามันคนละสีนะคะ ทีนี้เราลองมาลงหน้ากันดีกว่า เอาเลยนะคะสำหรับข้างนี้นะคะ เราจะใช้ Laura Mercier ตัวนี้นะคะ บีบลงมาอ่ะประมาณเท่านี้แล้วกันให้ทุกคนได้เห็น แล้วก็เอาฟองน้ำซึ่ง จุ่มน้ำหมาดๆแล้ว tap ลงไป นะคะ ขออนุญาตดูกระจกดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่ทั่ว เนาะ อันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เลย เนื้อเขาเกลี่ยง่าย การปกปิดก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ ปกปิดอยู่แต่ยังให้ความเป็นผิวดูดิยังมีความเงา ของผิวสวยดี นะคะ อยากรู้ความปกปิดเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้นะจ๊ะ กล้องอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ซูมก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะสงสัยอยากจะได้ซื้อเลนส์ใหม่ เป็นที่ตัวเลนส์ไม่ได้เป็นที่ตัวกล้องเพราะกล้องเพิ่งซื้อมาใหม่ โอเค นะคะ นี่แบบนี้ ครึ่งหน้าลอล่า ตืด ฮ่าฮ่าหลังจากที่เราเป็นมนุษย์ลอล่าครึ่งหน้าไปแล้วนะคะ อันนี้ tap ใต้ตาเพิ่มอีกชั้นหนึ่งด้วยรองพื้นลอล่านั่นแหละ tap เข้าไปอีกนิดหนึ่งตรงบริเวณตรงนี้นะ อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นมนุษย์ชูครึ่งหน้ามาค่ะ เลอะเทอะมากเป็นคนใช้รองพื้นได้เลอะเทอะมาก อันนี้คือเนื้อจะค่อนข้างเหลวนะคะ อย่างที่บอกโหนี่กระจาย เหมือนขาวแต่สักพักจะกลืนไปกับผิวไม่ขาวมิต้องตกใจ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเรา ใช่ไหมเราดูกันมาแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะทุกคน โอเค ลง คือจริงๆแล้วอยากเมาส์มอยมากเลยตอนที่ลงรองพื้นแต่มีความตั้งใจส่องที่กล้อง <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะยากหน่อยสำหรับการเมาส์มอยนะคะทุกคน ค่อนข้างยากหน่อยแล้วต้องแบบ attention please ให้อยู่ใน ตั้งมั่นให้อยู่ในครึ่งหน้าด้วย ไม่สามารถที่จะ เล่นอะไรแบบเยอะได้ ทุกคนก็ต้องดูเจ๊อย่างตั้งใจ วันนี้มีสองสี วันนี้เป็นมนุษย์ผิวสองสี ไม่ใช่สีแบบผิวสองสีกันนะ ครึ่งละสี เดี๋ยวเอาแป้งลงนะ ขออนุญาตเดี๋ยวเอาแป้งลง เพราะว่าไม่ไหวหรอกแก ถ้าฉันจะออกไปแบบนี้ อย่างละครึ่งอย่างละสี คือมันชัดมากเลย <laughs> กลับมาแล้ว หลังจากที่ทำใจได้ อันนี้คือตอนนี้รองพื้นก็เซตตัวแล้วนะคะ ส่วนที่เป็นข้างของชูอันนี้นะคะ จะเห็นว่ามันให้ผิวที่แมตต์กว่า แต่ว่าก็ยังมีความเป็นผิว อันนี้คือยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ มันก็จะมีความแบบใสของผิวเห็นไหมมีความเป็นผิวแต่รู้สึกว่าแมตต์กว่าในขณะที่ลอล่าเนี่ย ข้างนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าถึงแม้สีจะเข้มกว่าก็ตาม แต่ให้ความรู้สึกที่ฉ่ำกว่า แล้วยังมีความรู้สึกลื่นๆอยู่บนผิวในขณะที่ชูเนี่ยคือเอาตรงๆคือเบากว่า คือต้องพยายามแยกประสาท เพราะว่ามันซ้ายกับขวาพยายามแบบ เนี่ยเราก็นึกข้างนี้รู้สึกยังไง ข้างนี้รู้สึกยังไงขออนุญาตไม่อยากเป็นมนุษย์ผิวสองสีได้สองสี ขออนุญาตลงแป้งทับแล้วนะทุกคน เราจะใช้แป้งฝุ่นทับลงไปนะคะ ซึ่งแป้งฝุ่นในวันนี้ของเราก็คือแป้งฝุ่นทรีนั่นเองนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันบางเบาขอแค่แบบ เซตลงไปเบาๆ คือเซตแล้วมันก็ยังเห็นสีอยู่อะแล้วก็เป็นมนุษย์ สองสีแล้วอะตอนนี้คือไม่รู้ทำไงจริงๆ คือก็ต้องออกไปแบบนี้ใช่ปะทุกคน แล้วทุกคนก็จะงง ถ้าคนนี้เขาไม่รู้เขาก็จะงงว่า เฮ้ยทำไมคนนี้ทารองพื้นไม่เท่ากันอย่างเงี้ยหรอ เดี๋ยวลองดูระหว่างวัน เดี๋ยวเราแต่งหน้าดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจากป้าคนหัวคลิปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราก็แปลงร่างเรียบร้อยแล้ว ลืมบอกว่า 2 ตัวนี้ราคาใกล้กันมากค่ะ SHU UEMURA 1,950 บาท และ Laura Mercier 1,900 บาท 50 บาท ไม่ใช่ประเด็นแล้วถ้าราคานี้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะออกไปใช้ชีวิตกันกับรองพื้นสองข้างของเรานะคะ เปลี่ยนแสงให้ดูกันว่าแสงในห้องมันขมุกขมัวนะ พอมันแสงแบบนี้แล้วอะ เจก็สวยมากนะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เวลาเที่ยงกว่าก็ถึงที่หมายแล้วนั่นก็คือวันนี้นะคะ จะมาคุยกับคุณหมอที่มาจากเกาหลีนะคะ คือทำที่เอเจนซี่ของบานาเอเจนซี่นะคะ คือคราวที่แล้วก็ทำที่นี่คราวนี้มีอีกโรงพยาบาลนึง ซึ่งบานาเขาดิวมา แล้วเจ๊ก็อยากจะฉีดไขมัน เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณหมอเกาหลีที่มาที่เมืองไทยกันค่ะเอามาเช็คหน้ากันก่อน ตอนนี้สองข้างดูเหมือนกันโอเคอยู่ อันนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ร้านอาหารจีน ก็ไปตรวจหน้ากับหมอเกาหลีมาแล้วนะคะ ก็คือลืม เมื่อกี้จะถ่ายให้ดูว่ากินติ่มซำไป แต่ตอนเนี้ยหมดเกลี้ยงแล้ว เหลืออยู่แค่นี้คือด้วยความหิวถ่ายไม่ทัน อันนี้คือเพื่อนคนสวยนะคะ นี่หันว่าสวยใส่กล้อง กลับมาแล้วทุกคนกลับมาที่เดิมแต่ที่เพิ่มเติมคือผ่านไป 6 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะ หน้าก็คือยังไม่ได้ซับเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้ซับด้วยกระดาษทิชชู่หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะเรามาทวนกันอีกทีด้านนี้นะคะ คือ SHU UEMURA แล้วด้านนี้คือ LAURA MERCIER นะคะขอเปรียบเทียบจากสิ่งที่เห็นเลยแล้วกันนะคะ คิดว่าทุกๆคนก็คงจะเห็นเหมือนกันนะคะ ตอนนี้สิ่งแรกก็คือในเรื่องของการคุมมัน มีความรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนที่ลงตอนแรก SHU UEMURA จะ matte กว่าและลอร่าเงากว่า หลังจากที่ผ่านไป 6 ชั่วโมงแล้ว SHU UEMURA ก็ยังผิวก็ยังแบบ matte มากกว่าส่วนลอร่าส่วนลอร่าเนี่ยมีความเงาแล้วก็มีการคุมมันที่น่าจะนะอันนี้โดยส่วนตัวคิดว่าน่าจะน้อยกว่า SHU UEMURA นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการคุมมันยกให้ SHU UEMURA ได้ไปแล้วกันนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือแบบ ไม่ได้แตกต่างกันมากเลยจริงๆอ่ะเรามาลองซับดูก็ได้อ่ะลองดูนะ เอาทิชชู่แปะออกไปอย่างนี้เลยนะคะ ซับดู เอาล่ะ พอซับแล้วปุ๊บ นี่ด้านนี้ที่เป็นลอร่านะคะ จะออกมาแบบนี้ และด้านนี้ที่เป็น SHU UEMURA จะออกมาแบบนี้ ขอดูก่อนว่า คือก็หลุดพอๆกันไม่ได้มีด้านใดด้านหนึ่งแบบว่าหลุดมากกว่ากันเลยนะ ถ้าดูจากกระดาษทิชชู่แล้วเทียบแล้วคือแบบพอกันเลยอะคือแบบบอกไม่ได้เลยจริงๆว่าอะไรยังไงนะคะ โอเค มีอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่โดยส่วนตัวแล้ว concern มาก เพราะว่าเนื่องจากว่ามีอายุแล้วเนอะเรื่องของรูขุมขนเอาละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ เถิบเข้าไป ทุกคน ทุกคนห้ามตกใจนะ อันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าด้านเนี้ยนะคะ ที่เป็น SHU UEMURA เนี่ย ต่อให้ผ่านเวลาไปแล้วก็ตามเนี่ย รูขุมขนก็จะไม่เบิกบานออกมานะคะ ก็ยังจะดูเนียนอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่หายไปไหน อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการคุมมันที่เราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ารู้สึกว่ามันจะดีกว่านะคะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ย ด้านที่เป็นลอร่าเนี่ย ทุกคนสังเกตตรงนี้ สังเกตตรงนี้ว่ารูขุมขนเราจะเบิกบานขึ้นมานิดหนึ่ง เห็นไหมเห็นรูรูไหมเห็นรูรูไหมในขณะที่ข้างเนี้ยไม่เป็น เราไม่นับไอ้ตุ่มๆที่เป็นแบบว่าผดนะ แต่รูขุมขนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ซึ่ง เอางี้ละกันสรุปละกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเอ็นเอียง <laughs> ไปทางด้านของ SHU UEMURA เพราะมีความรู้สึกว่าเบ็ดเสร็จแล้วพอหมดวันเนี่ยผิวก็ยังสวยอยู่ในขณะที่ลอร่าเนี่ย ให้ความเงาของผิวได้ค่อนข้างมากกว่า แต่ว่าไม่ชอบตรงที่มันเบิกรูขุมขนขึ้นมานิดนึงแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าต้องซื้อ2อันนี้เนี่ยนะ โดยส่วนตัวก็จะเลือกซื้อชู อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครชอบผิวแบบว่าเงาเงานะ ก็สามารถเลือกลอร่าได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ คิดว่าคงจะตอบโจทย์หลายๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาว่าระหว่างรองพื้น2ตัวนี้ หนูเลือกตัวไหนดีคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ บอกแล้วว่าแล้วแต่ผิวที่ชอบ แล้วก็แล้วแต่ความชอบ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้เจด้วยรองพื้น cushion ออกมาเต็มเลย แต่ละราคานี่ก็แบบว่าว้าวถ้าอยากดูต่ออย่าลืม subscribe ไว้นะคะสำหรับคลิปหน้าพบกัน สวัสดีค่ะ